ดังนั้นอะไรคือสิ่งที่จะนำไปซึ่งการถวายแล้วพระองค์พอใจ ก็เลยคิดกันไปเองว่าก็น่าจะเป็นไก่ชน ดังนั้นจึงเกิดธุรกิจการผลิต
ซึ่งแปลก
รูปปั้นไก่ชน
แปลกมากเพราะว่าเมื่อก่อนไม่มี
ไม่มีฮะมายุคหลังเนี่ยแหละฮะ
มามีในช่วงหลัง ซึ่งคนผูกโยงคนสำคัญเลยก็คือสมเด็จพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่สี่มีเชื้อสายจากพระนเรศ
ใช่ครับ ครับ อ่า
เกี่ยวเกี่ยวดองกัน
เกี่ยวดองกัน
จริงหรือเท็จเราไม่รู้แต่นี่คือสิ่งที่รัชกาลที่สี่ท่านทรงพระราชนิพนธ์ไว้ มาถึงภาพถัดมาครับคุณเสง
ภาพนี้จะเป็นภาพที่เล่าถึง เหตุการณ์หลังจากที่บุเรงนองเนี่ยนะครับท่านได้สวรรคตไป
อืม
แล้วก็แน่นอนว่าก็ต้องมีการ เดินทางกลับไปในฐานะที่ที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยเป็นเมืองประเทศราชของหงสาวดี
อืมฮึ
แล้วก็ต้องไปร่วมงาน ปลงพระศพของพระเจ้าบุเรงนองแล้วก็ไปถือน้ำพิพัฒน์ ที่หงสาวดีในนามของพระเจ้าองค์ใหม่ขึ้นมาก็คือนันทบุเรง
อืม
ก็ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายว่ามีเจ้าฟ้าเมืองคังไม่มาร่วมงานนั่นหมายความว่าก็เกิดการแข่งเมืองกันเกิดขึ้นนะครับก็เลยมีการส่งกองทัพไปสามกองทัพไม่ว่าจะเป็นกองทัพจากหงสาวดีกองทัพตองอูและกองกองทัพจากกรุงศรีอยุธยาที่ได้รับมอบหมายให้ไปตีเมืองคังจึงเกิดศึกเมืองคังเกิดขึ้นนะครับเราก็จะเห็นในฉากภาพยนตร์มาแล้วแล้วก็ในส่วนภาพนี้ก็จะเป็นการ
อืม อืม
พูดถึง การรบของสมเด็จพระนเรศและกองทัพกรุงศรีอยุธยาแล้วไปทำการปราบเมืองคังใช่ครับ
กับเมืองคัง นะตอนนั้นก็คืออยุธยาพูดง่ายๆก็ยังเป็นประเทศราชหรือหรือพูดแบบความเข้าใจปัจจุบันคือเมืองขึ้น
ครับ ครับ
ของหงสาวดี
ครับ
อยู่นะฮะแม้จะเปลี่ยนมาเป็นยุคของนันทบุเรงแล้วซึ่งเป็นพระราชโอรสของบุเรงนอง
ครับ ใช่ครับ
ครับผม มาถึงภาพนี้ภาพนี้สำคัญมาก
สำคัญเลยฮะ
เพราะทำให้ อยุธยาทุกวันนี้
ครับ
เต็มไปด้วย
ไก่ชน
ไก่ชนทุกที่
<laughs> ลูกปั้นไก่ชน
นะฮะแล้วก็ประเด็นเรื่องไก่ชนนี่ก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันเยอะนะครับอ่าเชิญคุณเสง
ครับ ในภาพนี้ก็จะการก็จะมีการกล่าวถึงฉากอีกหนึ่งฉากสำคัญนะครับว่าในเรื่องของ การชนไก่ระหว่างสมเด็จพระนเรศกับมังกยอชวาซึ่งเป็นโอรสของนันทบุเรงนะฮะ แล้วก็เกิดไดอะล็อกสำคัญนะบทสนทนาสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับผ่านใน ลิลิตตะเลงพ่ายนะครับแล้วก็มีการพูดถึงฉากนี้ค่อนข้างเยอะ
อ่า แล้วก็กลายเป็นบทสนทนาที่จดจำมาแล้วก็มักจะใช้ในสื่อ บันเทิงต่างๆเวลาเล่าถึงพระนเรศในฉากนี้นะครับ
ครับ ครับก็จะบทสนทนาที่ผมเชื่อพูดไปทุกคนก็จะนึกออกแหละว่า ไก่ชนของสมเด็จพระนเรศชนะ ไก่ชนของมังมังกยอชวาจึงถูกเย้ยหยันจากมังกยอชวาว่าแม้ไก่เฉลยนั้นเก่งจริงหนอนะครับแล้วก็สมเด็จพระนเรศก็ตอบสวนกลับมาทันทีว่าอย่าว่าแต่ชนะแค่นี้เลยพนันเอาบ้านเอาเมืองก็ยังได้
อืม ไก่อะไรฮะของสมเด็จพระนเรศเหลืองหางขาว
เหลืองหางขาวพระเจ้าห้าพระองค์ว่ากันไปนะฮะ ทีนี้อาจารย์มองเห็นภาพนี้ตีความยังไงบ้างฮะ
คือผมว่าภาพนี้น่าสนใจในแง่ของสุนทรียศาสตร์หรือในแง่ของศิลปะแล้วก็คือพระยานุศาสตร์จิตรกรเนี่ยท่านได้นำภาพลักษณ์แบบตะวันตก
ครับ ครับ
หรือภาพเขียนแบบตะวันตกมาเป็นแบบแน่ๆ
ครับ
นะฮะเราจะเห็นอย่างผมชอบมากก็คือจะมีสุภาพสตรีหงสาวดีสองนางเนี่ยเดินนะฮะ เป็นเหมือนโจโจ้ซังเลย
ฮะ
นะครับก็คือเหมือนเหมือนถือร่มนะฮะแล้วก็
ครับ
นะครับแต่งกายนะครับมีหิ้วตะกร้าดอกไม้นะครับเดินเข้ามาแล้วก็ ด้านหน้าหรือโฟกราวเนี่ยก็คือฉากการชนไก่
ครับ
นะครับแต่ประเด็นอันนึงคือนี่คือในพระราชวังหงสาวดี ก็เป็นประเด็นถกเถียงกันมากว่าการชนไก่ซึ่งเป็นกีฬาไพร่
ครับ
กีฬาของสามัญชนคนทั่วไป
ครับ
สามารถเกิดขึ้นในพระพระราชวังได้หรือไม่
ครับ
และยังไม่นับว่าเป็นการพนันขันต่อด้วย
ครับ
นะครับคุณเสงมองยังไงเรื่องนี้
ผมมองว่าก็มองได้สองมิติแหละครับว่าว่าอ่ะถ้ามองแบบเข้าข้างนะเอาเป็นไปได้แบบตามประวัติศาสตร์กระแสหลักก็
อ่า
จะไพร่จะเจ้าก็อาจจะมีรสนิยมที่ก็ไม่คนเป็นเจ้าก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีรสนิยมที่ที่จะชอบการชนไก่ก็ก็เป็นได้นะฮะแต่ถ้าหากว่ามองในเชิงของจารีต
อ่า อืม
การจะทำแบบลักษณะเหมือนตลาด ไปทำในในในวังก็ก็อาจจะดูแปลกไปสักหน่อยถ้ามองในเชิงจารีตนะฮะส่วนอาจารย์ว่าไงฮะ
อืม ผมก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้นะฮะกับประเด็นนี้ว่าว่าแน่นอนว่า คนในวังเนี่ยก็อาจจะนิยม เกมการละเล่นได้ได้เหมือนคนทั่วไป
ครับ
เพียงแต่ว่าการเกิดขึ้นในเขตพระราชฐานเนี่ยนะฮะในพระราชวังเนี่ย มันเกิดขึ้นอย่างโจ่งแจ้งมากและถ้าเราดูจากภาพนี้ดีๆก็จะเห็นเนี่ยมีกองเชียร์มีกองหนุนนี่ถือไก่ชน
ครับ ฮะ
อื่นๆอีกนะฮะคืออาจจะหมายถึงว่านอกเหนือจากคู่สำคัญคู่นี้แล้วเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะมีคู่รอง
ครับ
นะฮะนี่คือคู่เอกนี่คือคู่รองเข้ามาอีกมันเลยกลายเป็นเหมือนเป็นบ่อนไก่ที่อยู่ในวังซึ่งอันนี้ผมว่าน่าจะเกินเลยไปจากความข้อเท็จจริงที่น่าจะเป็นไปได้
ครับ ครับ
นะแต่ว่าถ้ามีการแอบเล่นกันอย่างเงี้ยโอเคได้นะฮะ
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นลูกระดับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเนี่ย แน่นอนอายุน้อยนะทรงพระเยาว์อยู่เป็นวัยรุ่นเนี่ย ต้องชอบทำอะไรแผลงๆนี่เป็นเรื่องปกติ
ครับ
นะฮะแต่ว่าอันหนึ่งที่ผมรู้สึกคือมันเป็นค่อนข้างประเจิดประเจ้อ
ครับ
จากฉากแบบนี้จากเรื่องเล่าที่เรารับรู้มานะฮะ
ครับ
ก็ทิ้งเป็นประเด็นให้พิจารณากันต่อแต่ที่แน่ๆคือ
ครับ
ไก่ชนเนี่ยก็เลยกลายเป็น
สัญลักษณ์บางอย่าง
สัญลักษณ์สำคัญ จริงๆผมก็เพิ่งเห็น สักยี่สิบปีมานี้มั้งฮะ
ครับ
ก่อนหน้านั้นในอยุธยาก็ไม่มีไก่ชนทั่วไปหมดตามศาลต่างๆตาม
พอเรื่องนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปค่อนข้างเยอะนะว่าในเรื่องของพระนเรศกับไก่ชนเกิดขึ้นเนี่ยนะครับในแทบจะทุกสถานที่ที่มีพระบรมรูปของสมเด็จพระนเรศนะครับก็จะมีคนไปบูชาบนบานศาลกล่าวตาม
อืม มีไก่ชน
ตามประเพณีของคนไทยที่เราก็ทำกันมาตลอดในเรื่องของบนบานศาลกล่าวนะฮะดังนั้นอะไรคือสิ่งที่จะนำไปซึ่งการถวายแล้วพระองค์พอใจก็เลยคิดกันไปเองว่าก็น่าจะเป็นไก่ชนดังนั้นจึงเกิดธุรกิจการผลิต
ซึ่งแปลก
รูปปั้นไก่ชน
แปลกมากเพราะว่าเมื่อก่อนไม่มี
ไม่มีฮะมายุคหลังเนี่ยแหละฮะ
มามีในช่วงหลัง ช่วงที่เราส่งเสริมการท่องเที่ยวมากๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมาเนี่ยนะฮะเป็นจุดเริ่มต้นใน
ครับ
Visit Thailand Year ตอนนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
เราเกิดอะไรแบบนี้ใหม่ๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะฮะซึ่งก่อนหน้านั้นไม่เคยมีมาก่อน
ครับ ใช่ครับผมแล้วก็เยอะมากแล้วก็นำไปซึ่ง
ครับ
อย่างเช่นภาพลักษณ์อีกภาพหนึ่งคือ กษัตริย์ชอบไก่ชน
อืม
นะครับกษัตริย์นักรบชอบไก่ชนเป็นอย่างเช่นถ้าไปศาลของสมเด็จพระเจ้าตากสินก็จะพบเช่นเดียวกันเพราะถูกการตีความแบบเหมารวมเข้าไปด้วยจากจากท่อนความเชื่อทางด้านภาพภาพนี้นั่นเอง
แต่ที่แน่ๆสมาคมไก่ชนนี่ชอบมากพล็อตนี้เพราะว่าเป็นจุดเรียกว่า
จุดขาย
ทำให้ดูดูดีมี มีอะไรขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ
ครับ
โอเคเรามาดูภาพถัดไปนี่ก็เป็นภาพสำคัญ
ไปดูที่ภาพต่อไป ภาพนี้เป็นภาพที่ผมชอบนะแล้วก็ แล้วก็ น่าสนใจในการตีความผ่านมุมมองของภาพภาพนี้อยู่หลายประเด็นด้วยกันฮะ
ภาพนี้เนี่ยถ้าในแง่เหตุการณ์ถ้าเราพูดถึงเหมือนที่เปรียบเทียบกับภาพยนตร์เนี่ยก็เรียกว่าเป็นฉากสำคัญฉากใหญ่
ครับ ครับ
ฉากที่ขาดไม่ได้ถ้าจะเล่าเรื่องสมเด็จพระนเรศให้ครบถ้วน
ครับ ครับ
นะฮะ ฉากอื่นเรายังข้ามไปได้บ้างนะฮะแต่ฉากนี้ไม่ได้แล้วก็
ครับ
จุดนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ที่เกิดขึ้นในพงศาวดารที่เขียนในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ย
ครับ
ถือเป็นจุดเขาเรียกว่า turning point หรือว่าจุดเปลี่ยนสำคัญในการพลิกสถานการณ์ทั้งหมด
ครับ
ของกรุงศรีอยุธยา จากด้านหนึ่งมาสู่อีกด้านหนึ่งทันทีจุดเริ่มต้นก็มาจากภาพนี้
ใช่ครับ
ครับผม
ภาพนี้คือภาพหลังทักษิโณทก
อือหือ
ประกาศอิสรภาพ
อ่า
จากการที่ภาพก่อนๆที่ว่าในเรื่องของการเป็นประเทศราช
ประเทศราชมาทั้งหมดเลยนะฮะตั้งอ่า
มาทั้งหมดเลยฮะ และจุดนี้ก็เป็นจุดที่ที่เกิดการประกาศอิสรภาพขึ้นมา แน่นอนครับว่าเราเรารับรู้ภาพนี้เป็นอย่างดีว่าว่า ภาพนี้เกิดอะไรขึ้นนะถ้าเท้าความสั้นๆนิดหนึ่งก็ว่าในเรื่องของว่า หลังจากชนะเมืองคังมาได้นะครับแล้วก็เลยทำให้พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงเกิดความระแวงในช่วงระหว่างทัพที่สมเด็จพระนเรศกำลังจะเดินทางกลับพิษณุโลกแล้วแล้วกลับอยุธยานะแวะพิษณุโลกก่อนดังนั้นเนี่ยจึงได้ส่งสปาย
อ่า
สองคนเป็นมอญคือพญาเกียรติและพญารามเข้ามาเป็น
พระยาราม
spy เพื่อที่จะทำการหาโอกาสลอบสังหารสมเด็จพระนเรศนะครับแล้วก็
ซึ่งพล็อตนี้ก็แปลกนะ
ฮะ
ว่า สมเด็จพระนเรศเนี่ยไปในฐานะประเทศราช
ครับ
ถูกเรียกตัวให้ไปช่วยรบกับเมืองคัง
ครับ ฮะ
แต่พอรบชนะกลายเป็นว่า คนสั่งเนี่ยกลับระแวง
ครับ
คือหมายถึงอาจจะอยากให้แพ้หรือเปล่า
ก็อาจอาจจะมองเห็นว่าเป็นภัยในภายภาคหน้าเพราะมีความสามารถในการ การรบได้เป็นอย่างดีแล้วอาจจะเป็นศัตรู
คือจะชนะหรือแพ้นี่โดนหมด
โดนหมดเพราะว่าก็มองในมุมมองว่าอะ ถ้ามีมีศัตรูที่น่าน่ากลัว นะครับผ่านการประสบการณ์ต่างๆมานะครับย่อมทำให้เกิดความระแวงก็ก็โอเคก็เป็นเรื่องธรรมดาก็เป็นตรรกะธรรมดานะฮะว่าว่าเกิดความระแวงนะครับแล้วก็
อ่า
ในส่วนของไฮไลท์ของภาพนี้ก็จะพูดถึงตัวละคร
อืม
อยู่ สามสี่ตัวละครหลักๆก็คือพระนเรศนะครับพญาเกียรติพญารามนะพญาเกียรติพญารามก็น่าจะหมายถึงสองคนที่อยู่เบื้องหน้านี้สุดเลย
อ่าก็คือ ตรงนี้ สองคนที่อยู่ข้างหน้านะฮะ
นะครับเป็นมอญเป็นมอญนะฮะก็มีจุกมวยผม
สังเกตก็จะมีมีคาดผมเป็นสีแดงๆอยู่ตรงนี้นะฮะมีจุกนะฮะอ่า
ฮะแล้วก็มีมวยผมอยู่ข้างบนนะครับนี่คือพญาเกียรติและพญาราม
อันนี้คือเป็นคณะมาจาก หงสาวดีเลยนะที่เราเห็นนะฮะ
ใช่ครับ เป็นเป็นมอญทีนี้ทำความเข้าใจก่อนว่ามอญกับพม่าไม่เหมือนกันมอญเนี่ยนะครับเป็นเป็นอดีตเจ้าของเดิมของหงสาวดีก่อนที่จะถูกกองทัพของตองอูหงของตองอูของพม่าเนี่ยเข้ามายึดครองอีกทีหนึ่งจึงทำให้หงสาวดีเนี่ยที่เคยเป็นของมอญมาก่อน
อือฮึ
กลายเป็นของพม่าอันนี้ทำความเข้าใจในประวัติศาสตร์แบบสั้นๆก่อนนะฮะทีนี้เนี่ยเมื่อ
อืม
พม่าขึ้นมาเป็นเจ้าผู้ปกครองมอญถูกกลายมาเป็นพลเมืองชั้นสองของในหงสาวดีโดยอัตโนมัตินะดังนั้นเนี่ยมอญก็อาจจะมีปมบางอย่างที่ มีความไม่พึงพอใจต่อพม่าอยู่ เนืองๆอยู่แล้วซึ่งมันจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดตรงนี้เกิดขึ้นด้วยในเรื่องของการเปลี่ยน
อือฮึ
เจ้าเปลี่ยนนายนะครับในซีนนี้เนี่ยในพงศาวดารนี่มีการกล่าวถึงว่าพญามอญคือพญาเกียรติและพญารามเนี่ย ได้ไป สอบถามเอาความในใจความอึดอัดตรงข้อนี้ที่ถูกให้ได้รับคำสั่งในเรื่องของการลอบสังหารเนี่ยมาปรึกษา
อืม
พระมอญรูปหนึ่ง
อืม
ที่เรารู้จักกันดีในนามของพระมหาเถรคันช่อง นะครับแล้วก็ท่านพระมหาเถรคันช่องก็เลยต้องไป เล่าให้สมเด็จพระนเรศฟังพระองค์จึงมองว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุด ที่มีความชอบธรรมในการที่จะแยกตัวเองออกจากการเป็นประเทศราชจากหงสาวดีเพราะ
พระมหาเถรคันช่องเนี่ยในพงศาวดารที่เขียนและเป็นที่มาของเรื่องราวพระนเรศเนี่ยนะฮะ เริ่มต้นบทบาทตัวเองในฉากประมาณนี้แต่ในหนังท่านมุ้ยนี่สร้างย้อนกลับไป
ฉากนี้แค่นั้นเองฮะ ปูเนื้อเรื่องมาตั้งแต่
ตั้งแต่ให้สมเด็จพระนเรศบวชเนรนะฮะแล้วก็ได้ได้เจอกับพระมหาเถรคันช่องตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์เลยนะฮะ
ครับผม ครับ ครับแล้วก็เพื่อทำให้มันฉากนี้มันมีน้ำหนักมากขึ้นท่านท่านมุ้ยตีความอย่างนี้ว่าการที่มีพระรูปหนึ่งเนี่ยมาบอกเรื่องสำคัญขนาดนี้
อ่า อืม
ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะฮะดังนั้น
ควรที่จะน่าจะมีสายสัมพันธ์กันพอสมควร
ต้องมีความสัมพันธ์กันบางอย่างที่ที่สนิทจึงทำให้สมเด็จพระนเรศเนี่ยเชื่อ ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับจึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของ turning point ของจุดนี้นะฮะ
อืม
ดังนั้นในภาพนี้เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์กันอย่างนี้ครับว่าอย่างแรกอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับพระราชพิธีหลั่งทักษิโณทกเนี่ย มีจริงไหมเพราะในจารีตในประเพณีของกรุงศรีอยุธยา
อืม
ไม่เคยมี
ยังไม่ต้องพูดว่าช่วงปลายด้วยนะถ้าถอยไปถึงสมัยสมเด็จพระนเรศเนี่ย
ไม่เคยเจอ
พุทธศตวรรษที่ยี่สิบสองเนี่ยนะฮะไม่เคยเจอ
ครับกับกับวิธีการแบบนี้นะครับ
นะฮะ อืม
ถ้าเราพูดกันภาษาบ้านๆง่ายๆว่าคือการ ลดน้ำลงที่แผ่นดิน
อืม
โดยให้พระแม่ธรณีเป็นพยาน
อืม
ฉากนี้คุ้นมากฮะฉากนี้คุ้นก็คือในเรื่องของการหลั่งทักษิโณทกของ อดีตพุทธเจ้าทุกพระองค์คือทำบุญก็จะกรวดน้ำทำบุญกรวดน้ำให้พระแม่ธรณีเป็นพยานจนกระทั่งเราคุ้นกับภาพที่พระเจ้าชนะมารด้วยการให้พระแม่ธรณีเป็นพยาน
อืม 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 อืม
นะครับแล้วก็น้ำที่ท่านเนี่ยได้เคย ลดลงมาสู่พื้นแผ่นดินแล้วก็ทำให้น้ำเหล่านั้นบีบท่วมทัพพญามารจนสูญสิ้นไปนั่นคือสิ่งที่มันถูกนำมาประกอบกับภาพภาพนี้ว่าเป็นความเชื่อเปรียบเสมือนพระนเรศเป็นเป็นการกระทำเยี่ยงเดียวกับอดีตพุทธเจ้านะครับ
อืม อืม
ดังนั้นแต่ทีนี้มันมาดูว่า เอ๊ะแล้ว จารีตแบบนี้เนี่ยในพงศาวดารนอกจากฉากฉากนี้แล้วเนี่ยเคยเกิดขึ้น ในเหตุการณ์ใดอื่นนอกเหนือจากนี้ไหมคำตอบคือไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
ดังนั้นก็เลยอ่ะยกเอาไว้ก่อนว่าเหตุการณ์นี้จะจริงหรือไม่จริงก็ก็ทิ้งไว้ก่อนในมองมุมมองของภาพภาพนี้เนี่ยเนื่องจากว่าไม่เคยมีพระราชประเพณีแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนอย่างน้อยก็ สูงกว่ารัชกาลที่ห้าขึ้นไปเนี่ยไม่เคยเจอ
อืม
นะฮะ ดังนั้นจะจะตีความยังไงนะฮะถ้าหากว่า มุมมองของคนที่เป็นภาพวาดของศิลปินไม่ว่าจะเป็นนายจันทร์จิตรกรก็ดีหรือคนที่ทำภาพยนตร์อย่างท่านมุ้ยก็ดีท่านจะตีความในเรื่องของการนำเสนอภาพนี้อย่างไร
อือฮึ อือฮึ
นะครับมีคำถามแค่ง่ายๆครับว่าท่านี้ควรจะอยู่ในท่านั่ง
อือฮึ
หรือท่ายืน นะครับ
อืม
ในภาพภาพนี้เนี่ยนะครับถ้ามองในมุมมองผ่านของนายจันทร์จิตรกรในฐานะผู้วาดภาพเราก็มองในเชิงของเนื่องจากว่าภาพนี้ตัวละครเยอะมาก
อืม
พอตัวละครเยอะถ้าสมเด็จพระนเรศจะยืน ก็อาจจะทำให้การจัดองค์ประกอบของภาพนั้นยากพอสมควร
อ่า
เพราะว่า ตัวละครเยอะไหนจะต้องมีพระมหาเถรคันฉ่องมีพญาเกียรติพญารามีทั้ง สักขีพยาน
พระมหาเถรคันฉ่องน่าจะเป็นองค์นี้นะ
น่าจะเป็นองค์นี้เพราะว่าถ้าหากว่าเราดูแล้วเนี่ยวิธีการคิดของศิลปินต้องการทำให้ดูเด่นขึ้นมา
อ่า เด่นที่สุด
เด่นที่สุดในฐานะที่เป็นพระประธาน พระสงฆ์ประธานในในงานในครั้งนั้นดังนั้น ไหนจะต้องมีสักขีพยานรวมทั้งประเพณีในเรื่องของ ในเชิงพุทธหรือพราหมณ์ก็แล้วแต่การจะประกอบพระพิธีจะต้องนั่งเสมอๆดังนั้นท่านก็เลยตีความว่าภาพนี้น่าจะนั่ง
อืม น่าจะนั่ง
ในส่วนของท่านมุ้ยผมเคยคุยกับอาจารย์สุเดช ชิตจินธรานนท์รวมทั้งได้เคยเจอท่านมุ้ยด้วยเช่นเดียวกันก็เคยถามในประเด็นนี้ว่า ในภาพยนตร์ท่านมุ้ยคิดยังไงท่านมุ้ยมองว่าผมอยากได้ ภาพที่ดูแกรนอลังการ
อืม
ดังนั้นผมจึงอยากให้สมเด็จพระนเรศเนี่ยท่านประทับยืนแล้วใช้มุมกล้องเสยมาจากข้างล่างเสยขึ้นมานะครับแล้วก็มองเห็นท้องฟ้าเนี่ยเปลี่ยนสีมีฟ้าและแป๊บๆให้ดูมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับก็อันนี้คือมุมมองของผู้กำกับที่อยากได้ภาพที่ที่สวยให้เหมาะกับ
เสยขึ้นอ่า อ่า อืม
เฟรมนั้นๆนะครับภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนี่คือวิธีคิดก่อนนะครับถัดมาเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญเพราะว่าต้องการจะเชื่อมรอยต่อระหว่าง
อืม
รัตนโกสินทร์กับสมเด็จพระนเรศ
ฉากนี้เกิดขึ้นที่ไหนนะคุณเซ็ง
ฉากนี้เนี่ยในพงศาวดารบอกว่าเมืองแครง
เมืองแครง
เมืองแครงทีนี้คำถามคือเมืองแครงอยู่ที่ไหน
เพราะผมสังเกตเห็นนายจันจิตรกรหรือพระยานุศาสตร์จิตรกรเขียนเนี่ยเขาก็พยายามจะใส่เขาเรียก
ครับ
reference หรือจุดอ้างอิงเข้าไปอย่างใน
ครับ ครับ
background หรือฉากหลังเนี่ยก็จะมีเป็นพระมหาสถูปซึ่งเป็นศิลปะแบบมอญหรือพม่าอยู่นะฮะ
ครับ
แล้วก็ผู้คนเนี่ยก็จะมีปะปนกันทั้งมอญทั้งไทยทั้งหงสาวดีทั้งอยุธยานะครับ
ครับ เพราะเนื่องจากว่ามันจะเชื่อมกับรอยต่อของของเนื้อเรื่องว่าสมเด็จพระนเรศเนี่ย กำลังจะกลับกรุงศรีอยุธยาหรือจะไปผ่านพิษณุโลกก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อืม อ่า
นะครับดังนั้นไปได้เพียงแค่ไม่กี่เพลา
อืม
ก็เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นและหลังจากเหตุการณ์นี้จบลงท่านก็ย้อนกลับไปที่หงสาวดีเพื่อไปกวาดต้อน นะครับชุมชนชาวอยุธยาที่อยู่ที่หงสากลับมานั้นแปลว่าไปไม่ไกลมาก
อืม อ่า
นะครับก็คงจะอย่างน้อยก็ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลทีนี้เนี่ยในแถบละแวกนั้นเนี่ยก็น่าสนใจตรงที่ว่าไม่มีชื่อเมืองแครงเลยแต่มีชื่อที่ใกล้เคียงคือเมือง
อืม
กอแวง
กอแวง
ฮะเมืองและปัจจุบันนี้ถึงเรียกว่าเมืองวอแต่เมื่อก่อนชื่อว่าเมืองกอแวงดังนั้นก็ อาจารย์สุเนศ ชุตินทรานนท์ท่านก็เลย สันนิษฐานว่าก็น่าจะเป็นเมืองนี้แหละเพราะอยู่จากรัศมีจากหงสาวดีเนี่ยไปประมาณสักสามสิบกิโล
คือดูว่าถ้าเหตุการณ์นี้มีจริง
ฮะ
นะเกิดขึ้นจริง
ถ้าเกิดขึ้นจริงนะ
เมืองกอแวงก็น่าจะดูสมเหตุสมผลที่สุด
ใช่ครับ
ที่จะเป็นสถานที่เกิดเหตุนี้นะฮะในอันนี้หมายถึงว่าเราต้องใส่เครื่องหมายดอกจันว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง
ครับ ครับ เกิดขึ้นจริง จุดที่สำคัญเนี่ยคือสองคนนี้แหละที่ที่ถูกรัชกาลที่สี่เนี่ยได้มีพระนิพนธ์เขียนถึงขยายความขึ้นมานะเพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอข้อมูลนี้เลยนะครับมาเจอในสมัยรัชกาลที่สี่ว่า
อือฮึ อ่า อือฮึ
มีการขยายความว่าพญาเกียรติหนึ่งในในสองคนนี้นะพญาเกียรติพญารามพญาเกียรติเนี่ย หลังจากการที่ทำคุณาปการด้วยการเอาความลับมาบอกนะจึงได้พระราชทานรางวัล
อืม
จากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือได้พระธิดาของสมเด็จพระเอกาทรสซึ่งนั่นก็คือหลาน
หลานของสมเด็จพระนเรศ
สมเด็จพระนเรศนะครับมาเป็น มาเป็น ภรรยา
ภรรยา
ภรรยามาแล้วก็มีการถ่ายสายสกุลลงมาอีกหลายลำดับขั้นนะครับลงมาก็แล้วก็จะปรากฏว่า เป็นต้นสกุลของ ท่านโกษาปาน
อ่า
นะฮะ
ก็คือพระยาเกียรติ
ครับลงมาอีกหลายสกุล
แต่งงานกับ พระโอรสเอ้ยพระธิดาของพระเอกาทศรส
พระธิดา ครับ
แล้วก็สืบ
ซึ่งซึ่งถือว่าถือมีมีเชื้อสายจากพระนเรศนะฮะ
อ่ามีเชื้อสายจากพระนเรศ
อ่า
เกี่ยวเกี่ยวดองกัน
เกี่ยวดองกัน
แล้วก็สืบเชื้อสายมาเรื่อยๆมาถึงพระยาโกษาปาน
ใช่ครับ
นะครับคือราชทูตคนสำคัญสมัยสมเด็จพระนารายณ์
ครับ
ซึ่งหลังพระนเรศเนี่ยร้อยกว่าปี
ครับ
จากนั้นมาเนี่ย โกษาปานเนี่ยก็สืบสายมาเรื่อยๆจนมาถึง
ครับ ท่านทองดี
ท่านทองดีและมาถึงรัชกาลที่หนึ่ง
ครับ หรือท่านทองด้วง
แล้วก็ถือว่าเป็นสาแหลกสืบของ
ครับ
ราชวงศ์จักรีเป็นต้นมา
ครับดังนั้นนี่คือการผูกโยงเลยฮะสำคัญมากสำหรับฉากฉากนี้
งั้น อืม ซึ่งคนผูกโยงคนสำคัญเลยก็คือสมเด็จพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่สี่
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งเขียน สาแหลกอันนี้เนี่ยไล่จากพระองค์ท่านย้อนขึ้นไปถึงพระยาเกียรติพระยารามโอเค
ใช่ครับ
ตัวละครที่ท่านต้องการจะบอกสำคัญคือท่านเขียนเนี่ยคือเขียนให้เซอร์จอห์นเบลลิงอ่านนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ ตัวละครสำคัญที่ท่านต้องการบอกให้เซอร์จอห์นเบลลิงรู้ก็คือ พระยาโกษาปานซึ่งเป็นบุคคลที่ทางยุโรปรู้จัก
ครับ
ชื่อเสียงมานานแล้วนะฮะแล้วท่านก็โยงราชวงศ์จักรีมาถึงโกษาปานเชื่อมมาเรื่อยๆจนมาถึงพระยาเกียรติซึ่งมีความก็ในที่สุดก็เกี่ยวดองกับสายตระกูลของสมเด็จพระนเรศ
ครับ
ทางพระเอกาทศรสนะฮะนี่คือจริงหรือเท็จเราไม่รู้แต่นี่คือสิ่งที่รัชกาลที่สี่ท่านทรงพระราชนิพนธ์ไว้
ครับ
เพื่อให้เซอร์จอห์นเบลลิงรับรู้
ครับ
ครับผม
ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามองเห็นวิธีคิดของรัชกาลรัชกาลที่สี่จะพบว่าท่านต้องการผูกโยงตัวละครเอาไว้กับสายสกุลของท่านเพื่อให้เซอร์จอห์นโบลิงซึ่งอยู่ในสถานภาพของข้าหลวงเข้ามากดดัน
อืม อ่า อ่า
ต่อราชสำนักสยามณขณะนั้นให้รู้ว่าหนึ่งนะครับเก่งทั้งรบ ก็คือมีสายต้นตระกูลมาจากทางสมเด็จพระนเรศ
อ่า
สองทั้งเป็นทั้งนักการทูตซึ่งถือว่ามีความเกี่ยวข้องกับท่านโกษาธิบดีปานนะฮะดังนั้นภาพนี้จึงถือว่าเป็นเป็นภาพสำคัญซึ่งต้องการจะบ่งบอกถึงตัวละครสองคนนี้ต่อสายสกุลและมีความสำคัญต่อกันที่ทำให้มีเหตุผลในการ
อืม โกษาปานอ่า อืม
วาดภาพจิตรกรรมของวัดแห่งนี้ไม่ได้เพียงแค่ต้องการจะเทิดทูนพระเกียรติของสมเด็จพระนเรศแต่ต้องการจะบอกว่าพระองค์นั้นมีความเกี่ยวข้องกับราชวงศ์จักรี
นั้นภาพนี้จึงเป็นภาพสำคัญมากๆทั้งในแง่ของฉากเหตุการณ์ในกรณีที่มีเหตุการณ์นี้จริงจริงหรือไม่ก็ตามเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็คือเป็นฉากประกาศอิสรภาพที่เราพูดกันทั่วไปเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
หลัง ทักษิโณทกเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็รวมถึงการเปิดตัวละครสำคัญเป็นรูปลักษณ์ออกมาให้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นพระมหาเถรคันชอง
ครับ ครับ ครับ
พระยาเกียรติพระยารามนะครับแล้วทั้งหมดเนี่ยมันโยงใยมาจนถึงราชวงศ์จักรีในปัจจุบันนะครับ
ครับ ใช่ครับ อีกประเด็นย่อยๆลงมาก็คงจะเป็นในเรื่องของลักษณะของสมเด็จพระนเรศว่าในเรื่องของทรงผม
อ่า
ว่าควรจะเป็นแบบไหน
อันนี้เราเรียกว่าเหมือนทรงมหาดไทยนะฮะ
นะฮะ ใช่ครับดังนั้นเนี่ย ในประเด็นนี้เองก็ก็มีการสร้างมุมมองไว้อยู่หลายมุมมองด้วยกันถ้ามุมมองในเรื่องของผู้วาดพญาจันทร์จิตรกรเนี่ย
อืม
ก็มองในเชิงของ บริบทของยุคของท่านคือสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับอาจจะมีทรงมหาดไทยทรงทหารเกิดขึ้นมีลักษณะความเป็นสั้นเกรียนเกิดขึ้นนะครับนักประวัติศาสตร์ท่านหนึ่งที่แสดงความน่าสนใจเกี่ยวเรื่องของประเด็นนี้ก็อย่างเช่นอาจารย์กำพล
อืม อืม
จำปาพันธ์
จำปาพันธ์
ซึ่งท่านก็มีมีการเขียนหนังสือเรื่องมนุษย์อยุธยาเกิดขึ้นแล้วก็มีการตีความเกี่ยวกับเรื่องของสรีระของกษัตริย์รวมถึงลักษณะของ
อืม
การแต่งกายหรือแฟชั่นทรงผมต่างๆก็มีการวิเคราะห์ไว้ว่าแนวความคิดนี้เป็นแนวความคิดในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้าลงมาคือมีเรื่องของระบบทหารเกิดขึ้น
อืม อืม อืม
นะครับแต่พอในถ้าพูดถึงการเปรียบเทียบในเชิงของจิตรกรรมภาพวาดที่กล่าวถึงชนชั้นสูงในทุกๆภาพเนี่ยจะเห็นลักษณะของชนชั้นสูงนั้นจะประกอบไปด้วยความเป็นการไว้ผมยาวทั้งหมด
อืม
อย่างน้อยก็ปะบ่าและจะรวบมวยผมหรือไม่ก็ก็อีกเรื่องหนึ่งดังนั้น ภาพจำที่ทำให้สมเด็จพระนเรศต้องมีผมที่สั้นเกรียนก็มาจากภาพภาพนี้
อืม
นำไปซึ่งการสร้างอนุสาวรีย์การทำเป็นภาพยนตร์ก็เกิดจากไอเดียเดียวกัน
อ่า
นะครับดังนั้นในบริบทของข้อเท็จจริงนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าสมเด็จพระนเรศอาจจะไม่ได้มีทรงผมแบบนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของจารีตทั่วๆไปที่เป็นที่นิยมของคนชั้นสูงนะครับ
อืม อ่า
อ่ะโอเคนี่ก็ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ
เอ๊ะมาดูอีกภาพหนึ่งซึ่งเป็นภาพสำคัญเหมือนกันนะฮะ เป็นเหตุการณ์ที่สมเด็จพระนเรศเนี่ยเดินทางพร้อมกับคณะของท่าน
ครับ ครับ
ไปที่วัดแห่งหนึ่งที่สุโขทัย
ครับ
นะครับ เชิญคุณเสงฮะ
ภาพนี้ก็ก็กลายเป็นเรื่องเล่าคลาสสิกเมื่อเราไปสุโขทัยขึ้นมาทันที
อืม
นะผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักวัดศรีชุม
วัดศรีชุม
ที่สุโขทัยอยู่
ที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนะฮะ
นอกกำแพงเมืองเลยนะฮะก็ก็จะมีวัดพระองค์ขนาดใหญ่องค์หนึ่งแล้วก็จะมีทางทางกรมศิลปากรได้มีการซ่อมในส่วนของทางเชื่อมถึงแม้ว่าจะปิดไว้แต่ก็ให้รับรู้ไว้ว่าจะมีทางลับ
อืม
ขึ้นไปบริเวณของด้านหลังขององค์พระเพื่อต้องการจะตอบโจทย์กับภาพภาพนี้เพราะในภาพภาพนี้ได้มีการ ขยายความเอาไว้ว่าตอนที่กองทัพเนี่ยผ่านไปทางสุโขทัย นะครับก็ได้มาทำพิธีที่วัดแห่งนี้
อืม
นะครับสวดคาถาพาหุงก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็หลังจากที่ประกอบพระราชพิธีเสร็จก็ได้ยินเสียงเปล่งจากพระขึ้นมาเป็นพระพูดได้
อ่า ก็คือพระอัจจนะนะฮะหมายถึงพระพูดได้
อาจนะ ใช่ครับ
นะครับก็คือเหมือนเป็นเป็นเขาเรียกเกิดนิมิตหรือเกิดอะไรขึ้นมาซึ่งก็เลยทำให้เป็นขวัญกำลังใจให้กับกองทหารที่เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะครับ
ครับ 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 ใช่ครับดังนั้นภาพนี้เนี่ย อาจจะเห็นภาพไม่ชัดและมีความซับซ้อนมากขึ้นมากไปกว่านี้อีก ไว้มีโอกาสสักครั้งเราคงได้ไปสุโขทัยแล้วมาที่เยือนวัดนี้กันดีกว่า
อ่าเรา นี่คือวัดศรีชุมที่สุโขทัยนะครับนี่ก็คือพระอาจนะนะแม้แม้ว่าถ้าโดยโดยสัดส่วนเนี่ยดูพระจะย่อมไปนิดหนึ่งจริงๆต้ององค์ใหญ่นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยพระอาจนะเนี่ยยังไม่ได้บูรณะ
ครับ
นะครับยังเป็นเอ่อเหมือนกับเป็นซากปรักหักพังแล้วก็พระพักตร์ของพระอาจนะก็จะเรียวยาว
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าหลังหลังจากบูรณะในช่วงประมาณสักเอ่อ สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบกว่าๆในช่วงสมัยจอมพลปพิบูลสงครามเนี่ย
ครับ
ก็จะได้อาจารย์เขียนยิ้มสิริซึ่งเป็นคณบดี ที่ ศิลปากรเนี่ยนะครับลูกศิษย์อาจารย์ศิลป์เลยนะครับก็เป็นคนเขียนแบบ พระพักตร์ของพระอาจนะใหม่ขึ้นมาที่เราเห็นในปัจจุบันจะเป็นพระพักตร์กลมๆอุ้มๆแล้วครับรูปลักษณ์ในลักษณะที่เป็นภาพลักษณ์ของพระสุโขทัยนะคือถ้าเราไปไปดูวัดศรีชุมปัจจุบันเนี่ยพระพักตร์นี่ไม่ใช่พระพักตร์เดิมเป็นพระพักตร์สร้างทำใหม่ขึ้นมานะครับ
ครับ ครับ เมื่อไม่กี่ปีก่อนที่เองนะแต่แต่พอเก่าแล้วเนี่ย
สักหกสิบหกสิบ เจ็ดสิบปีที่แล้วนี่เอง
พอพอหกสิบเจ็ดสิบปีเราก็เริ่มแยกไม่ออกแล้วว่าเก่าขนาดไหนแล้วฮะ
อ่า โอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหตุการณ์นี้ ไม่ปรากฏ ในเอกสารอื่นใดเลย
ฉบับใดเลยครับ
มีฉบับเดียว นะก็คือในพระราชวงศาวดารฉบับพระราชเลขา
ครับ
รวมถึงอาจจะมีมาปรากฏในหนังสือที่กรมพระยาดำรงเขียนขึ้นทีหลังหลังจากการวาดภาพจิตรกรรมนี้แล้วนะฮะ
ครับครับ
ก็คือพระราชประวัติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชซึ่งนั่นเขียนในสมัยช่วงที่ท่านต้องการเขียนเล่มนี้เพื่อมอบให้กับถวายให้กับรัชกาลที่แปดนะครับตอนที่เสด็จนิวัตพระนครกลับมาที่กรุงเทพนะฮะ ดาบในสมัยกรุงศรีอยุธยาเวลารบกันเนี่ยเท่าที่เราเจอหลักฐานอยู่บ้างเนี่ยดาบก็ไม่ใช่เล่มเล็กๆอย่างที่เราเห็นในภาพดาบจะค่อนข้างใหญ่และมีน้ำหนัก
ครับ ครับ การที่พระองค์นั้นจะคาบดาบเอาไว้แล้วปีนค่ายเพื่อให้เกิดความทะมัดทะแมงเนี่ยก็ดูแปลกไปสักหน่อย
ถ้ามองย้อนกลับไปสมัยอยุธยานี่เป็นไปไม่ได้ที่จะมานั่งรับเสด็จแบบนี้ทีนี้ภาพที่อยู่เทวดาต่างๆที่เราเห็นลายล้อมนี่คืออะไรฮะคุณเสง
ครับ นั่งเรียงรายแบบ โอ้ผมชอบไอเดียกับ คอนเซปต์ตรงด้านนี้มากเพราะว่า
อืม